เจริญพร ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย แล้วก็เจริญพรญาติโยม สาธุชนชาววัดมงคลเทพมุนี รายการของฝาก จากวัดมงคลเทพมุนีในวันนี้ อาตมาภาพ ก็ได้มาอยู่ตรงบริเวณ ด้านหลังของวัดมงคลเทพมุนีซึ่งก็เป็นสวนป่า ของวัดมงคลเทพมุนี เป็นเรียกว่าเป็นเวทแลนด์ ก็เป็น ในอาณาบริเวณของวัด ก็ถือว่าเป็นธรรมชาติดี ในสภาวะที่ อากาศ กำลังย่างเข้าสู่ หรือว่าเข้ามาแล้วในฤดูของ Spring Time สภาพอากาศ ก็กำลังสวยงามดอกไม้ ซึ่งเป็นดอกไม้ป่า ก็กำลังบานสะพรั่งก็เลยถือโอกาสนี้นำมาเป็นของฝาก ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายด้วย รายการของฝากธรรมะวันนี้ก็จะนำธรรมะเล็กน้อยๆ มากล่าวมาพูด นำเสนอแก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ก็คือในเรื่องของอายุวัฒนธรรม อายุวัฒนธรรมนั้นก็คือธรรมที่เกื้อกูลแก่อายุ หรือว่าธรรมส่งเสริมสุขภาพ ธรรมชาติของมนุษย์เราญาติโยมทั้งหลายเมื่อเกิดมาแล้วก็ปรารถนา อยากให้ตนนั้นมีอายุยืนยาว ปรารถนาอยากจะมีสุขภาพดี บางทีบางครั้งเราก็ไปหาหมอหายาอะไรต่างๆที่คิดว่าดีแล้ว นำมาบริโภคเสริมร่างกาย แต่สิ่งหนึ่งที่ เราไม่ควรมองข้าม ก็คือการเสริมในเรื่องของจิตใจ เรียกว่าเสริมในเรื่องของธรรมะ ว่าจิตใจนั้น เป็นส่วนหลัก คนเราจะสุขภาพดีหรือสุขภาพไม่ดีในอยู่ที่ใจเป็นหลัก บางคนเนี่ยเรียกว่าป่วย ทางกาย และก็ป่วยทางใจไปด้วย นะแต่ถ้าป่วยใจเนี่ยกายก็ มีแต่ทรุดนะ ก็เรามีแต่ทรงแก่ทรุดแต่ถ้าใจไม่ป่วยก็สามารถที่จะ ทำให้ร่างกายของเรานั้นเกิดความสดชื่นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย การดูแลสังขารร่างกายก็เป็นเรื่องสำคัญ ในธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟทั้งหลายที่เราได้มาจากพ่อแม่ซึ่งท่านให้เรามา เราก็มาดูแล จัดแจง ในส่วนที่ถูกต้องดีงาม นะถ้าจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็ว่าเป็นการกตัญญูกตเวทีต่อธาตุขันธ์ของตัวเอง เพราะฉะนั้นธรรมะ ของฝากจากวัดมงคลในวันนี้จึงจะได้นำหลักธรรม สั้นๆง่ายๆมา อธิบายให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังก็คือเรื่องของ อายุวัฒนธรรมมีอยู่ห้าประการด้วยกัน ประการที่หนึ่งนั้น ภาษาพระท่านเรียกว่าสัปปายการี สัปปายการี ก็คือรู้จักทำความสบายแก่ตัวเอง ทำความสบายแก่ตัวเองนั้นความหมาย ไม่ได้หมายความว่าไม่ต้องทำอะไร กินแล้วก็นอน นั้นไม่ได้สบายนะโยมนะ คือทำความสบายแก่ตัวเองก็คือการบริหารกายพอประมาณ และก็นำสิ่งทั้งหลายที่มันเป็นประโยชน์ต่อร่างกายของตัวเองเนี่ยเข้าไป อันไหนที่มันไม่เป็นประโยชน์เป็นโทษต่อร่างกายเป็นที่มาของโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายเนี่ย เราก็ไม่ควรที่จะนำเข้าไปสู่ร่างกาย เรียกว่าสัปปายการี คือทำความสบาย แก่กายของตัวเอง ในการบริหารร่างกายก็ตามในการบริหารชีวิตก็ตาม อย่าให้เกิดแต่ว่าอย่าให้เกิดความลำบากหรือเกิดความทุกข์ นะอันนี้ท่านเรียกว่าสัปปายการี ประการที่สอง สัปปาเยมัตตัญญู นะภาษาพระท่านว่าอย่างนั้น คือเราได้ของสบายแล้ว ก็ต้องรู้จักประมาณ รู้จักประมาณในความสบายที่เราได้ อย่าสบายจนเกินไป นะมันเหมือนกับบางคนนี่ ชอบนอน นะนอนง่ายนอนหลับง่ายและก็นอนนาน บางทีวันหนึ่งนอนไปสัก ครึ่งวัน แทนที่ว่า เราจะเป็นคนมีอายุยืนเนี่ยก็กลายเป็นคนมีอายุสั้น เพราะร่างกายไม่ได้ขยับขยาย หน้าที่การงานไม่ได้ประกอบภาระต่างๆที่ควรจะทำก็ไม่ได้ทำ ก็กลายเป็นภาระในภาษาโบราณท่านเรียกว่าอะไร ถ้าเรียกว่าดินพอกหางหมู ญาติโยมทั้งหลายก็คง คงเคยได้ยินและก็คงรู้จักนะคำว่าดินพอกหางหมู ก็คือการงานทั้งหลายที่เราพึงจะทำเราควรจะทำเนี่ยเราไม่ทำเราไม่จัดไม่แจงไม่ประกอบ ไม่ทำสิ่งเหล่านั้นให้สำเร็จลุล่วงไปได้ตามหน้าที่ตามการตามเวลาและก็ตามโอกาส งานทั้งหลายเหล่านั้นก็จะกลายเป็นของพอกพูน สุดท้ายก็เป็นภาระ ภาระอะไรเป็นภาระเพิ่มเข้าไปอีกวันหนึ่งก็แล้วว่าเป็นงานพอกพูน พอเป็นงานพอกพูนเนี่ยก็จะทำให้คนที่เป็นเจ้าของงานเป็นภาระงานกลายเป็นโรคอย่างหนึ่ง คือโรคทำงานไม่เสร็จ โรคทำงานไม่ทัน พอโรคทำงานไม่เสร็จโรคทำงานไม่ทันก็จะมีโรคหนึ่งเข้ามาเป็นของแถมด้วยก็คือโรคเครียด นะพอเกิดความเป็นโรคเครียดเนี่ยสุดท้ายเนี่ยนอนก็ไม่หลับ ไม่ว่าใครทั้งนั้นในญาติโยมทั้งหลายถ้าลองมีความเครียดเนี่ย นอนไม่หลับ จะเป็นเครียดเรื่องอะไรต่างๆก็ตามจิตใจมันไม่ได้เกิดความผ่อนคลาย คนบางคนเนี่ยเป็นคนที่หลับยาก เที่ยงคืนก็แล้วตีหนึ่งก็แล้วตีสองก็แล้วยังไม่ได้นอนหรือนอนไม่หลับ นะสุดท้ายก็กลายเป็นว่า ร่างกายของเรานั้น เกิดเป็นโรคภัยไข้เจ็บเพราะความไม่รู้จักประมาณ ในสิ่งทั้งหลายที่เป็นเหตุแห่งความสบาย เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่เรียกว่าดีดีเนี่ยถ้ามันไม่ไม่ ดีไม่พอดีหรือว่าเกินขอบเขตเกินปริมาณมันก็กลายเป็นสิ่งที่ไม่ดี มันก็เหมือนกับยาที่เรา นำมารับประทานรักษาโรค หมอก็ให้ทานวันละสองเม็ดหรือว่าครั้งละสองเม็ด ไอ้เราบอกเออยานี่ดี เป็นของดีต้องกินเยอะๆต้องทานเยอะๆเขาให้ ลิมิตแค่สองเม็ดแต่ว่าเราใส่เข้าไปทั้งห้าเม็ดสิบเม็ดเนี่ยท้ายที่แทนที่มันจะเป็นของดีกลับกลายว่าเป็นเป็นโทษ เป็นโทษต่อร่างกาย เพราะว่าความเกินประมาณ นะเกินประมาณเกินความพอดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องรู้จักประมาณในสิ่งทั้งหลายที่เป็นเรื่องของความสบาย อย่าให้เกินไป อย่าให้น้อยเกินไป ประการที่สาม ปริณตะโภชี บริโภคสิ่งที่ย่อยง่าย หรือว่าเคี้ยวให้ละเอียด อ่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของสุขภาพ เพราะบางคนทานอาหารในญาติโยม นะด้วยความที่เป็นคนเร่งรีบรีบทาน เคี้ยวยังไม่ทันได้ละเอียดเลย ข้าวก็ยังเป็นเม็ดๆอยู่อาหารก็ยังเป็นชิ้นๆอยู่แล้วก็กลืนเข้าไปในร่างกาย ก็ทำให้ร่างกายนั้นต้องทำงานหนักน้ำย่อยต้องปล่อยออกมามากนะก็ทำให้เกิดการหมักหมมในร่างกายกลายเป็นแก๊สนะ สารพัดอย่างที่จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย คนโบราณ นะเวลาสอนลูกสอนหลานทานข้าวเนี่ย ก็มักจะบอก สอนอยู่เสมอว่าเคี้ยวให้ละเอียดก่อนที่จะกลืน อย่ารีบกินอย่ารีบเคี้ยวเคี้ยวไปเรื่อยๆ จนกระทั่งละเอียดแล้วจึงกลืน อ่าพอกลืนเข้าไปแล้วเนี่ย อาหารทั้งหลายก็เป็นของที่ย่อยง่าย อ่าร่างกายของเราก็ไม่ต้องทำงานหนัก นะก็จะเป็นเหตุทำให้เรานั้นเป็นผู้ที่เรียกว่ามีอายุยืน นะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง นะ และอีกประการหนึ่งก็คือศีลวา คำว่าศีลวาก็คือมีศีลมีความประพฤติดีงาม นะศีลทำให้เราอายุยืนได้อย่างไร นะถ้าหากว่าโยมทั้งหลาย พิจารณา ไม่ละเอียด ไม่รอบคอบ เราก็จะมักจะปฏิเสธว่ามันเป็นไปได้ยังไง คนเราจะอายุยืนด้วยอาหารการกินด้วยยารักษาโรค ด้วยการออกกำลังกายแล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับเรื่องของศีล ศีลนั้น ถือว่า เป็นความประพฤติดีงาม คือมีความประพฤติที่ไม่ผิด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นะก็คือศีลข้อที่ที่ห้าศีลข้อสุดท้าย ศีลข้อที่ห้าคือศีลข้อสุดท้ายนั่นก็คือสุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณี ก็คือสมาทานการงดเว้นจากการเสพ ของมึนเมาทั้งหลาย ไม่ใช่แต่ว่าสุรานะโยมนะ ของมึนเมาทั้งหลาย คำว่าของมึนเมาทั้งหลายก็คือนำเข้าไปแล้วมันเกิดเป็นพิษต่อร่างกาย นะ เราสังเกตว่าโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายที่เกิดขึ้นจากร่างกายของเราเนี่ย มีเปอร์เซ็นต์ไม่มาก ที่เกิด โดยไม่มีเหตุ ปัจจัยภายนอก แต่ส่วนใหญ่แล้วในโรคทั้งหลายที่เกิดขึ้นเกิดจากเหตุปัจจัยภายนอก จากปัจจัยภายนอกนี่หมายถึงอะไร ก็หมายถึงของที่เรานำเข้าไปสู่ร่างกาย ญาติโยมบางคนชอบทานอะไรที่ มัน แปลกๆแต่ว่าได้รสชาติเขาว่าอย่างนั้นนะ <laughs> อย่างทาง ภาคอีสานบางคนนะอันนี้บางคนบางท่าน ทานเนื้อดิบๆอย่างนี้เป็นต้น อย่างที่เขาเรียกอะไรอ่ะ ซอยอะไรโยมซอยจุใช่ไหม เออซอยจุเลือดแดงเถือกเลย เออแล้วก็หั่นมาจุ่ม จิ้มกับน้ำจิ้มนิดๆหน่อยๆแล้วก็เคี้ยวเข้าไปโอ้คนกินคนรับประทานนี่รู้สึกมีความอร่อยอร่อย นะ แล้วก็ชอบที่จะทานอย่างนั้น พอทานเข้าไปแล้วในญาติโยมทั้งหลายก็นึกถึงความเป็นจริงว่าของที่ไม่ได้ปรุงไม่ได้แต่งเนี่ยมันมันก็อร่อยอร่อยตรงไหน อร่อยตรงที่ปลายลิ้นของเราเท่านั้นแหละ พอผ่านลำคอลงไปแล้วมันก็พอลงเข้าไปในกระเพาะลงไปในลำไส้ ไปอาศัยอยู่ในกระเพาะของเรา พอลงไปในลำไส้อาศัยอยู่ในกระเพาะของเราเนี่ย มันก็ทำให้ ร่างกายของเรานั้น มีการย่อยและแต่ย่อยสิ่งที่ไม่ดีก็กลายเป็นย่อยเอาเชื้อโรคหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเข้าไป บางครั้งมีพยงพยาธิอะไรต่างๆมากมาย นะ นี่เรียกว่า ปัจจัยภายนอก แม้กระทั่งการดื่ม ของมึนเมา อย่างสุราเป็นต้นหรือว่าของเสพติดทั้งหลายที่น้อมนำเข้าไปในร่างกายของเรานี่ก็เป็นปัจจัยภายนอก นะ ไปสังเกตเห็นญาติโยมที่ป่วยอยู่ตามโรงพยาบาล เป็นโรคถุงลม พองบ้างถุงลมป่องบ้าง นะเป็นโรคสารพัดอย่างที่เกิดจากปัจจัยภายนอก ถามว่าปัจจัยภายนอกนั้นเนี่ย เกิดขึ้นเพราะเราไม่สำรวมในศีลหรือเปล่า เพราะเราไม่ได้ระมัดระวังตัวเองหรือเปล่า อันนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราทั้งหลาย นะควรพิจารณาใคร่ครวญเพราะฉะนั้นคำว่าศีละวาคำว่าศีละตัวนี้แปลว่าเป็นปกติ โดยสภาวะของความเป็นมนุษย์เป็นปกติโดยสภาวะของความเป็นมนุษย์ นะ อย่างศีลข้อที่หนึ่ง เรางดเว้น นะงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตงดเว้นจากการทำร้ายผู้อื่น มันก็มีอานิสงส์ ของศีลข้อที่หนึ่งอยู่แล้วก็คือทำให้เรานั้นเป็นคนที่มี อายุยืน นะอย่างญาติโยมทั้งหลายบางคนบางท่านเนี่ย พอไปถูกหมอดูทำนายทายทักว่าอายุจะไม่ค่อยยืนนะ อายุจะสั้นนะ อ่าไปสะเดาะเคราะห์ซะอ่าทำยังไงอ่ะ อ่าไปหาซื้อปูงซื้อปลาอะไรต่างๆในตลาดที่จะถูกฆ่าเอาไปปล่อย ให้ชีวิตเขาเป็นทาน เราก็จะได้มีชีวิตอายุยืนยาวนาน ญาติโยมบางคนก็มีความเชื่ออย่างนั้นแต่ถามว่ามันเป็นเหตุเป็นปัจจัยไหมมันก็เป็นเหตุเป็นปัจจัย แต่ว่ามันเป็น ของที่ ชั่วคราว ไม่ได้เป็นของถาวร เขาเรียกว่าทำบุญชั่วคราว ได้ก็อาจจะได้แบบชั่วคราว ไม่ได้ถาวรไม่ได้ยั่งยืนนาน แต่ถ้าหากว่าเราปรารถนาอยากให้เกิด เป็นความยั่งยืนหรือยาวนานเนี่ย เราก็ควรที่จะ สมาทานศีลเรียกว่าศีลวา คือทำให้เรานั้นเป็นคนปกติมีเมตตา เมตตาคือความรักความปรารถนาดีต่อบุคคลผู้อื่นเมตตาคือความรักความปรารถนาดีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย หนึ่งชีวิต มันก็คือชีวิตเราเองก็มีชีวิตมันไม่ว่าจะเป็น มดแมลงต่างๆเนี่ยมันก็เป็นชีวิตของมันนะญาติโยมมันก็รักชีวิตของมันแม้มันจะเป็นมดมันก็รักชีวิตของมันแม้มันจะเป็นยุงมันก็เป็นรักชีวิตของมัน เราเป็นมนุษย์เราก็รักชีวิตของเราเหมือนกัน นะชีวิตก็คือชีวิต นะ ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันในเรื่องของการหวงแหนสังขารร่างกาย เพราะฉะนั้นเรารักชีวิตเรา สัตว์อื่นทั้งหลายบุคคลอื่นทั้งหลายเขาก็รักชีวิตของเขาเหมือนกัน เราไม่ปรารถนาความทุกข์ไม่ปรารถนาความเดือดร้อนไม่ปรารถนาความเจ็บปวดให้เกิดขึ้นในร่างกายของเราเขาก็ปรารถนาแบบเดียวกับเรา เพราะฉะนั้นเราจึงจะให้ความปลอดภัย แก่บรรดาผู้คนทั้งหลายให้ความปลอดภัยแก่บรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายนั่นก็เป็นการทำให้เรานั้น มีอายุยืน นะก็เรียกว่าเป็นการเสริมสุขภาพ นะให้แก่ตัวเราเองด้วย นะประการที่สอง ในศีลข้อที่สองก็คือการงดเว้น จากการถือเอาทรัพย์สินของบุคคลอื่น ที่เขาไม่ได้ให้ โดยอาการของการขโมย นะ โดยอาการของการขโมยมันทำให้เราอายุยืนได้ด้วยเลยโยม เราไม่ขโมยคนอื่นเนี่ย อายุยืนนะ ไม่ใช่ว่าอายุไม่ยืนนะ ทำไมถ้าเราไปขโมยเขาแล้วอายุเราจะสั้นเหรอใช่ ทำไมอ่ะ โยมไปขโมยของเขาก็อาจจะถูกเจ้าของบ้านยิงตายก็ได้ นะเป็นโรคอย่างหนึ่งเรียกว่าโรคไข้โป้ง อาจจะถูกเจ้าของทรัพย์แทงตายก็ได้ หรืออาจจะถูกวิสามัญฆาตกรรมก็ได้ นะก็ทำให้เรานั้นเป็นคนมีอายุสั้นเหมือนกัน นะ นี่เรียกว่าศีลวา ทำให้เรานั้นเป็นผู้ที่มีอายุยืนได้ ประการที่สามในศีลนี่ทำให้เราอายุยืนได้อย่างไร ทำให้สุขภาพเราดียังไงก็คือการ งดเว้น เรียกว่าการสำรวมในเรื่องของกามคุณ นะการสำรวมในเรื่องของกามคุณกามคุณถ้าไม่สำรวมในญาติโยมทั้งหลายก็เป็นที่มาของโรคเยอะแยะไปหมด นะโรคอย่างหนึ่งที่จะต้องเกิดขึ้น ในร่างกายของคนเราเนี่ยมันก็ มีมากมายหลายอย่างอย่างที่เราเห็นเราเข้าใจกันอยู่ นะเพราะฉะนั้นการสำรวมเนี่ย ถ้าไม่สำรวมในกามคุณเนี่ยบางทีบางครั้งอาจจะโรคถูกเมียตีตายก็ได้ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราควรจะต้องสำรวมระวังเอาไว้นอกจากโรคที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติของมัน ประการที่สี่ศีลนั้นก็คือเรื่องของการสำรวมในวาจาอันงด ที่เป็นเหตุให้ร้ายกล่าวร้ายผู้อื่นก็อาจจะเป็นของโทษและประการที่ห้าก็คือเรื่องของการดื่มสุราของมึนเมานี่เรียกว่า ศีลวาเนี่ย ทำให้เรามีสุขภาพร่างกายดีได้เหมือนกัน ประการที่ห้าก็คือกัลยาณมิตรมีเพื่อนที่ดี อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะญาติโยมทั้งหลายที่ทำให้เรานั้นเกื้อกูลต่ออายุเกื้อกูลต่อสุขภาพเพื่อนเนี่ยสมะแปลว่าเสมอแปลว่าเพื่อนคือเสมอกันโดยศีลเสมอกันโดยธรรมเสมอกันโดยความคิด มันก็เป็นเครื่องที่ทำให้เรานั้นเกิด ความสบายใจ เป็นเพื่อนคู่คิดเป็นเพื่อนคู่ปรึกษาเป็นเพื่อนคู่สร้างคู่ทำในส่วนของกุศลธรรม นะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกสมะคือผู้เสมอกันโดยโดย โดยความคิดโดยพฤติกรรมและก็โดยความชอบต่างๆอันนั้นตรงนี้แหละญาติโยมทั้งหลาย ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญอย่างหนึ่งในเรื่องของอายุวัฒนธรรม เรียกว่าเป็นการเกื้อกูลแก่อายุ การเกื้อกูลแก่อายุเนี่ยอาตมาอยากจะนำคำกล่าวของหลวงพ่อพุทธทาส ท่านกล่าวเอาไว้เรื่องของคำว่าอย่าชักช้า ท่านกล่าวไว้น่าฟังมากท่านบอกว่า ความแก่ง่อมย่อมทุลักทุเลมาก ดังคนบอดข้ามฟากฝั่งคลองหา วิธีไต่ไผ่ลำ คลานคลำมา กิริยาแสนทุลักทุเลแล ถ้าไม่อยากให้ทุลักทุเลมาก ต้องข้ามฟากให้พ้นก่อนตอนแก่ ก่อนตามืดหูหนวกสะดวกแท้ ตรองให้แน่แต่เนิ่นเนิ่นรีบเดินเอ่ยนี่หลวงพ่อพุทธทาสท่านว่า คือจะทำอะไรก็ให้รีบทำตั้งแต่ยังมีเรี่ยวมีแรงมีกำลังวังชา อย่าไปทำตอนที่อายุมากนะถ้าเปรียบได้ก็เหมือนกับคนตาบอดข้ามคลองโดยอาศัยลำไผ่ มันทุลักทุเลมันลำบาก เพราะฉะนั้นของฝากจากวัดมงคลเทพมุนีในวันนี้ อาตมาก็ได้นำเรื่องของอายุวัฒนธรรมสิ่งเล็กๆน้อยๆมากล่าวมาพูดให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง ก็ขอธรรมะสวัสดี จงมีแก่ญาติโยมสาธุชนทุกๆท่าน โอกาสหน้าก็คงได้มา บรรยายขยายใจความให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังใหม่สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าธรรมะสวัสดี สาธุ สาธุ สาธุ